สวัสดีครับสวัสดีกับช่างตีหลักเกิดเคนแน่นะครับ วันนี้ก็ดูน่าเที่ยวน่าเล่นเลยนะเฮียนแน่ๆก็อยากเล่นเหมือนกันอ่ะ แต่ดูน้ำมันใสๆอ่ะ ช่างตีก็อยากเล่นเหมือนกันอ่ะ <laughs> วันนี้ช่างตีก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ก็เน็ตไม่ค่อยดีครับ ก็วันนี้ดู น่าลงไปอ่ะแต่เราลงไปไม่ได้อ่ะ <laughs> อันนี้ก็แปลงอะไรแล้วเนี่ย แปลงผักหรือเปล่า วันนี้แจ็คตีก็มาทำงานโตโมะครับ ใครทักอะไรมา แม่แจ็คตีทักมาอีกแล้ว นี่ครับ ลมเย็นด้วยครับที่นี่ นี่เดี๋ยวพาไปดูตะเกียบครับ <laughs> นี่ปลูกต้นอะไรไว้เนี่ย <laughs> เพิ่งมีเวลาอัดคลิปครับ ไม่มีคนบามาด้วยครับ <laughs> เมื่อก่อนก็มาทีหนึ่งแล้วนะครับตัวโมนี่ เมื่อก่อนมาที่มากับพ่อจักตีอ่ะ ปีที่แล้วแหละ ที่จักตีมา ช่วยทำไฟครับ ไม่ใช่มาช่วยทำไฟสิ เชิงว่ามาช่วยทำงานครับที่โตโม แล้วก็อย่างนี้ก็เผาหมดแล้ว เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ ตรงนี้น้ำตกครับ มีน้ำตกครับ มีน้ำตกอย่างนี้แหละ เพิ่งกินข้าวไปครับ กินข้าวไม่ได้อัดคลิป แต่ช่วงนี้ทักเดียต้องช่างใหญ่ครับ เรื่องใหญ่มาด้วย เอ๊ะ ทำไมมันมีฟันน่ะ หรือว่าเพิ่งเผา รู้ว่าเพิ่งเผาไปนะ นี่พี่ทีมขึ้นเสาอยู่ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ดีครับ